เรามาดูกันว่าทำไมจักรยานแม่บ้านOSAKA RIKKO ถึงครองใจลูกค้า Jirapanich Bike ได้อย่างยาวนาน จากโลโก้ไรโน่เปลี่ยนเป็น RIKKO แต่คุณภาพยังเหมือนเดิม ตัวถังเหล็กแข็งแรงทนทาน และประกัน 3 ปีเต็ม ดีไซน์เว้าขึ้นลงได้ง่าย ระบบเบรกหน้าหลังมั่นใจ เบรกหน้าก้ามปู เบรกหลังดรัมเบรก ขอบล้ออลลอยเบาไม่เป็นสนิม มีให้เลือกทั้ง 24 นิ้ว และ 26 นิ้ว เบาะสปริงหนานุ่ม ปรับเบาะขึ้นลงง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือ ตะกร้าหน้าสแตนเลสมีขนาดที่ใหญ่ด้วย ตะแคงท้ายสแตนเลสรองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 120 กิโลกรัม มาพร้อมกับขาตั้งคู่ ล็อกได้มั่นใจหายห่วง มีกระดิ่งมาให้แล้วนะ มีทั้งหมด 8 สีก็คือ แดง ขาว เขียว กากี น้ำเงินส้ม ดำ ครีม บรอนซ์เงิน ทั้งแข็งแรงใช้งานง่าย ดีไซน์สวย สเปคจัดเต็มขนาดนี้ นี่ก็คือจักรยานแม่บ้านOSAKA RIKKO ใครสนใจสีอะไรอยู่ คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะ มีเพื่อนๆทักมาเยอะเลยนะครับว่าอยากได้จักรยานแม่บ้านมีเกียร์ ผมขอแนะนำเป็นตัว OSAKA RIKKO XT นี่เลย จักรยานแม่บ้านยอดฮิตของทางร้าน โดยโมเดลใหม่จะเปลี่ยนโลโก้จากไรโน่เป็น RIKKO แต่คุณภาพยังเหมือนเดิม มาพร้อมชุดเกียร์ชิมาโน่7 speed จากประเทศญี่ปุ่นทั้งมือเกียร์ และตีนผีปรับเกียร์ลื่น นุ่ม แม่นยำ ตัวถังเหล็กแข็งแรงทนทาน รับประกัน 3 ปีเต็ม ดีไซน์เว้าขึ้นลงได้ง่าย ระบบเบรกหน้าหลังมั่นใจ เบรกหน้าก้ามปู เบรกหลังดรัมเบรก ขอบล้ออลลอยเบาไม่เป็นสนิม มีให้เลือกทั้ง 24 นิ้ว และ 26 นิ้ว โดยในคลิปนี้จะเป็นวงล้อ 26 นิ้ว เบาะสปริงหนานุ่ม ปรับเบาะขึ้นลงง่ายๆ โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือ ตะกร้าสแตนเลสรองรับน้ำหนักได้สูงสุด 120 กิโลกรัม มาพร้อมกับขาตั้งเดี่ยว ล็อกได้ แถมกระดิ่ง มีทั้งหมด 8 สี นั่นก็คือ สีเขียว สีน้ำเงิน สีกากี สีครีม สีบรอนซ์เงิน สีดำ สีทอง และสีขาว มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามาเยอะกันเลยนะครับว่าจักรยานแม่บ้านOSAKA ทั้ง 2 รุ่นนี้แตกต่างกันยังไง ทั้ง RIKKO ธรรมดาและ RIKKO XT ที่มีเกียร์ วันนี้เราจะมาดูข้อมูลกันเลย รุ่น XT จุดเด่นคือ มาพร้อมเกียร์ชิมาโน่7 speed ปั่นขึ้นเนินก็เบา ปั่นทางเรียบก็เร็ว เกียร์ปั่นนิ่ม ลื่น ใช้งานได้ทุกสภาพถนน แต่ต้องคอยดูแลรักษาเกียร์อย่างสม่ำเสมอเพื่อความไหลลื่น ในส่วนของขาตั้งรุ่น XT จะมาพร้อมกับขาตั้งเดี่ยว ล็อกได้ปลอดภัยหายห่วง ส่วนรุ่นที่ไม่มีเกียร์นั้นเหมาะกับคนที่ชอบความเรียบง่าย ปั่นในเมือง ทางราบ ไม่ต้องคอยปรับเกียร์ ใช้งานง่าย ดูแลง่าย ราคาประหยัดกว่า แต่ถ้าปั่นขึ้นเนินต้องใช้แรงมากกว่า XT นะครับ ส่วนของขาตั้งจักรยานแบบไม่มีเกียร์จะได้เป็นขาตั้งคู่แบบล็อกได้ปลอดภัยมั่นคงไม่ไหลไปไหนแน่นอน สรุปเลยก็คือ XT ที่มีเกียร์จะเหมาะสำหรับคนที่อยากได้จักรยานแม่บ้านที่ปั่นได้หลายสไตล์ ส่วนรุ่นที่ไม่มีเกียร์จะเหมาะสำหรับคนที่อยากได้จักรยานที่ปั่นในเมืองหรือใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ สุดท้ายนี้เลือกให้ตรงสไตล์ของคุณแล้วมาปั่นด้วยกัน แล้วคุณล่ะชอบแบบไหนคอมเมนต์มาบอกเราหน่อยนะสำหรับวันนี้ Jirapanich Bike ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขั้นตอนประกอบจักรยานตั้งแต่เริ่มต้นจนเสร็จสมบูรณ์สำหรับพี่ๆที่ได้จักรยานไปแล้วต้องทำอะไรเพิ่มบ้างไปดูกัน
ขั้นตอนแรกเอาแฮนด์ลงใส่คอแบบนี้ครับแล้วก็ล็อกพอตึงมือใช้หกเหลี่ยมเบอร์ 6ในการล็อก ใช้ประแจเบอร์ 10 ไขตรงก้ามปูข้างหลัง แล้วก็เอาบังโคลนใส่แบบนี้ แล้วก็ยึดน็อต ก่อนล็อกให้แน่นให้ลูกค้าปรับเบรกให้อยู่ตรงกลางตะเกียบแล้วก็ล็อกด้านหลัง แล้วก็มาใส่ตะกร้าหน้านี้เป็นน็อตตะกร้าที่ทางร้านให้ไป เอาน็อตใส่แบบนี้ครับแล้วก็จับมาประกบใส่ด้านบน แล้วก็ใช้น็อตตัวเมียล็อกเข้าไป ล็อกทั้งสองข้าง แล้วก็ใช้ไขควงกับเบอร์ 8นี่เบอร์ 8ล็อกด้านหลังแล้วก็ไขควงหมุน ก็ขาตะกร้าด้านล่างให้ใส่ น็อตไปก่อนยึดกับแผ่นตัวนี้ไว้ตัวหนึ่ง แล้วก็เอาขาตะกร้า ใส่แบบนี้ แล้วก็ยึดน็อตอีกตัวเข้าไป ไขควงไขให้แน่น ต่อมาก็จะใส่ล้อหน้าให้ลูกค้าใช้มือหมุนน็อตออกมาถอดออกหมดเลย แล้วก็ยก ใส่ล้อหน้าแบบนี้ อันนี้จะเป็นตัวเขี้ยวล็อก ใส่ก่อน ติด ขาบังโคลนแล้วก็ขาตะกร้าแล้วก็แหวนรองน็อต ใช่แล้วก็เอาน็อตไขเข้าไป อีกข้างก็ทำเหมือนกัน ใช้ประแจแหวนเบอร์14ก่อนไขเล็งล้อให้ตรงด้วย แล้วก็ดูระยะห่างสองข้างกับตะเกียบหน้า แล้วก็หมุนตามเข็ม ชู ดัดบังโคลนหน้าให้เข้ารูปนิดหนึ่งแล้วก็จะมาทำด้านหลังวิธีใส่บันไดมันจะมี L กับ R L อยู่ด้านซ้าย R อยู่ด้านขวาจะใส่ L เข้าไปก่อน เนี่ย หมุนไปด้านหน้าประแจเบอร์15ไขแบบนี้ ไขให้แน่น พอตึงมือแล้วก็ ข้างขวาก็หมุนเหมือนกันหมุนไปด้านหน้า แล้วก็ประแจล็อกให้แน่น แล้วก็เบาะนั่งทางร้านจะใส่ไปแบบนี้ให้ลูกค้า คลายปลดเร็วตรงนี้ออก แล้วก็เอาเบาะเสียบเข้าไป ปรับตามส่วนสูงลูกค้าด้วยแล้วก็ หมุนล็อกมาด้านหน้า ตอนนี้จะเป็นเบาะท้ายวิธีใส่ ปลดตัวนี้ออกมา แล้ววางแบบนี้ เสียบ ไฟท้าย ใช้ประแจเบอร์8คลายน็อต ใช้นิ้วเอาน็อตไปลองน็อตไว้ ดูด้านบนให้น็อตอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ใช้ตัวนี้ เสียบแล้วก็หมุน ตามเข็มนาฬิกา แล้วก็ใช้เบอร์8สอดเข้าไปไขข้างใน แล้วก็พักเท้า2อัน หมุนไปด้านหน้า แล้วก็ใช้ไขควงสอดตรงนี้ หมุนให้แน่น เรียบร้อยอีกข้างหนึ่ง หมุน แล้วก็ใช้ไขควงหมุนอีกทีหนึง แล้วก็กระดิ่ง คลายน็อต ใส่นี้ แล้วก็ ล็อกพอตึกมือ ทีนี้ก็ล็อกมือเบรกใช้หกเหลี่ยมเบอร์4ปรับระดับตามใจลูกค้า ไขแค่พอตึงมือ ขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นการล็อกแฮนด์ให้ลูกค้าปรับ ให้แฮนด์ตรงกับล้อหน้า ตัวเนี้ย กับล้อหน้าให้มันตรงกันแล้วก็ใช้หกเหลี่ยมเบอร์6ล็อกให้แน่น ประกอบเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยครับ
ขั้นตอนประกอบจักรยานตั้งแต่เริ่มต้นจนเสร็จสมบูรณ์สำหรับพี่ๆที่ได้จักรยานไปแล้วต้องทำอะไรเพิ่มบ้างไปดูกัน
ถ้าไม่ให้เกะกะนะครับ ก็แนะนำให้คลายก่อนนะครับ เราจะได้ใส่ล้อได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่าลืมดูลายยางด้วยนะครับ
เวลาใส่ก็ต้องเป็นลายนี้
ใช่ จึ๊บขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะใส่บังโคลนและก็ขาตะกร้า ก็จะใช้เป็นประแจแหวนเบอร์10เพื่อจะให้ไขน็อตตัวเมียเบอร์10ออกมาก่อนนะครับ เพื่อจะทำการใส่บังโคลนไป ครับก็จะประมาณนี้ มันจะมี เดือยของมันนะครับ เดือยมันนะครับ ใส่ลงรูนะครับปึ๊บ แล้วก็มันจะมีแหวนประกบลงไปนะครับ แล้วก็จะเป็นน็อตตัวเมียเบอร์10นะครับ ใช้มือหมุนไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งใช้ประแจนะครับ หมุนไปได้สัก1เกลียวหรือว่า2เกลียวก็ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะใส่หลวมๆนะครับ เรายังไม่อัดให้มันแน่นนะครับ ต่อไปนะครับเราจะใส่หูของบังโคลนนะครับ ตัวนี้เป็นแหวนรองล็อกนะครับ ให้อยู่ลักษณะนี้นะครับ ปึ๊บใส่ทีละข้างครับ แล้วก็จับขาตะกร้า ซ้อนเลยนะครับ ปึ๊บน็อตตัวเมียนะครับ ใช้มือหมุนเข้าไปก่อนนะครับ เอาหลวมๆนะครับ แล้วก็อีกข้างก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเอาขา บังโคลนก่อนเสร็จแล้วก็ขา ตะกร้านะครับ เสร็จแล้ว ไม่ถนัดก็เอามือจับไว้งี้นะครับ กดไว้นิดนึงแล้วก็เอา น็อต ตัวเมียเบอร์10หมุนเข้าไปใช้มือก่อนนะครับหมุนสัก2เกลียว3เกลียวก่อนนะครับ ครับผม โอเคครับอันนี้เราใส่ได้หลวมๆแล้วครับ ต่อไปขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาล็อกให้มันแน่นนะครับโดยใช้ประแจเบอร์10นะครับ ขันไปที่น็อตตัวเมียนะครับ ก็ค่อยๆขันไปนะครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาล็อกล้อกันแล้วให้มันได้ center นะครับอันนี้คือลายยางนะครับให้ตรงกับหัวน็อตนะครับพอตรงปุ๊บเราใช้ประแจเบอร์15ขันเลยครับ เอามือจับประคองไว้ด้วยนะครับกันว่ามันจะกินข้างนะครับ เหมือนกันครับจับล้อประคองไว้หน่อยนึงนะครับ โอเคครับขั้นตอนต่อไปครับเราจะมาล็อกคอเลยนะครับนี่นะครับอย่าให้สูงไปหรือว่าต่ำไปนะครับเขาจะมี center ของเขาอยู่นะครับ อย่าให้เกินนะครับ ให้ กำไว้แล้วให้ลง ให้ประมาณนี้ครับฝ่ามือเราเล็งให้ตรงกับ ล้อด้วยนะครับ ทำได้ศูนย์ โอเคแน่นแล้วต่อไปเราจะใส่ตะกร้านะครับเครื่องมือที่ใช้นะครับก็จะมีไขควงปากแฉกแจเบอร์8ก่อนอื่นก็จะเตรียมน็อตไว้นะครับให้มันใกล้มือเรามันจะได้ถนัดก่อนอื่นนะครับแนะนำให้ใส่ตัวบนก่อนจัดสายเบรกสายเกียร์ให้เรียบร้อยนะครับให้อยู่ลักษณะนี้นะฮะ เอาตัวตัวเองประคองไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่ตัวหูผมแนะนำให้ใส่ข้างบนก่อนครับมันจะใส่ง่ายขึ้นครับใส่ประคองไว้ก่อนนะครับ ใส่ยังไม่ต้องแน่นครับ หมุนเหมือนเดิมครับใช้มือหมุนก่อนครับอันนี้ตะกร้าก็จะไม่หลุดแล้วก็จะมาใส่ตัวที่สอง นี่นะครับ ก็จะประคองไว้ประมาณนี้ไม่ให้มัน หลุดแล้วนะครับลูกค้าเห็นนะครับตอนนี้ผมจะไม่ได้ขันให้มันแน่นเพื่อเราจะได้จัด center มันได้นะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้เขาจะมีเป็นเกลียวให้นะครับ ไม่ต้องใช้ตัวเมียนะครับแล้วก็หมุนเข้ากับ ตัวนี้ได้เลยก็เหมือนเดิมครับใช้มือหมุนไปก่อนนะครับสัก3เกลียวโดยประมาณไม่ให้มันปีนเกลียวนะครับแต่ตัวที่2ไม่ต้องรีบนะครับก็ใจเย็นๆครับ ครับ เอามือหมุนเสร็จให้ดูกึ่งกลางนะครับกึ่งกลางขานะครับพอได้ center ระหว่างกึ่งกลางแล้วนะครับหมุนเลยครับล็อกไว้เลยคราวนี้เราจะมาอัดให้แน่นแล้วนะครับ ปึ๊บ โอเคพอแน่นแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับต่อไปเราจะไปอัด น็อตข้างบนนะครับนี่ครับเบอร์8ปากแฉกนะครับ หมุนไปเลยสองข้างเลยนะครับโอเคครับดูความเรียบร้อยนะครับว่าตะกร้าแน่นไหม ก็ลองขยับดูโอเคแน่นแล้วต่อไปนะครับก็จะมีเพิ่มเติมอุปกรณ์ที่โรงงานแถมมาให้นะครับก็จะเป็นกระดิ่งนะครับ ให้อยู่ฝั่งนี้นะครับ เวลาใช้งานก็จะประมาณนี้ก่อนอื่นก็คลายออกก่อนมันจะมีตัวเมียนะครับระวังระวังมันสามารถจะหลุดได้ให้ลูกค้า จิกไว้อย่างนี้นะครับทำเหมือนผม ครับมันจะได้ไม่หลุดร่องนะครับ ปึ๊บ ง้างนิดนึงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ หงายประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยจัดนะครับประคองไว้นะครับ โอเคเกือบจะแน่นนะครับแล้วก็พลิกกลับมานะครับ ฮะพอเราได้ศูนย์ของมันแล้วนะครับเราก็อัดให้แน่นเลยนะครับ เอาแค่ตึงมือพอนะครับโอเคครับ ต่อไปนะครับก็จะมาใส่บันไดนะครับก็จะมี R กับ L นะครับ R ขวา L ซ้าย ก่อนอื่น ให้ลูกค้าจิกให้มันเข้าล็อกนะครับมันจะเป็นล็อกของเขาอยู่แล้ว ไม่ต้องไปฝืนธรรมชาติจิกแค่ธรรมดานะครับ เบาๆครับ แล้วก็ใช้มือหมุน เห็นไหมครับเกลียวเขาจะเข้าธรรมชาติอยู่แล้วไม่ต้องไปฝืนนะครับ แล้วเราถึงจะใช้ประแจเบอร์15นะครับ อัด ให้ขันมาข้างหน้านะครับ ให้กดมาข้างหน้านะครับ โอเคครับแน่นแล้วเช่นเดียวกันครับฝั่งขวาเข้าเกลียว นะครับใช้มือหมุนนะครับ จิกให้มันเข้าล็อกเฉยๆครับมันก็เข้าได้แล้วครับแต่ถ้ามันเข้าไม่ได้อย่าไปฝืนนะครับมันจะปีนเกลียวนะครับ เดี๋ยวจะเสียตังค์เพิ่มนะครับเช่นเดียวกันครับเบอร์15กดไปข้างหน้านะครับ โอเคแน่นแล้วที่พักเท้าตามเกลียวไปเลยครับ เหมือนกันครับไม่ต้องไปฝืนมันครับเดี๋ยวปีนเกลียว ธรรมชาติเลยครับจิกกดไปแล้วก็จิกหมุน นะครับ ง่ายๆแค่นี้ปุ๊บฝั่งมือเช่นเดียวกันนะครับ พอแตะไว้ปุ๊บ ขยับซ้ายขวาให้มันตรงร่องเท่านั้นเองครับแล้วก็หมุนเลยธรรมชาติ อย่างนี้ก็แสดงว่าไม่ปีนเกลียวนะครับ ไปสุดเลยใช้มือหมุนปุ๊บเสร็จแล้วผมแนะนำนะครับนี่นะครับ มันจะมีรูให้เสียบอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ให้ลูกค้ากดไปข้างหน้านิดนึงจะได้แน่นนะครับจะได้ไม่เจ็บมือดูนะครับ ให้ไปข้างหลัง ก็ดูตามเกลียวนะครับปุ๊บนี่ประมาณนี้ต่อไปเราจะมาใส่ไฟทับทิมกับบังโคลนนะฮะคลายน็อตตัวเมียมา นี่นะครับลูกค้าให้อยู่ลักษณะนี้ นะฮะปุ๊บเอานิ้วสอดไปใต้บังโคลนนะครับ แล้วก็จะเป็นเบอร์8นะครับ ไปประมาณนี้ปึ๊บ ขันตึงมือพอนะครับ ถ้าขันแน่นไปมันจะแตกนะครับผมตึงมือแล้วอ๋อโอเค แน่นแล้วครับสุดท้ายก็จะเป็นเบาะครับก็จะเป็นกิ๊บล็อกนะครับ ก็ใส่ตามรูป เบาะไปเลยประมาณนี้ ปึ๊บ เสียบเลย โอเค วิธีการปรับเบาะนะครับก็รุ่นนี้จะเป็นปลดเร็วครับง่ายๆนะครับลูกค้าครับ ก็แค่คลายออกนะครับ คลายออกอันนี้การคลายออกเป็นอย่างนี้นะครับข้างหน้านะครับ เสร็จแล้วเราอยากได้ประมาณไหนลูกค้าก็กะเอานะครับก็ผมก็ประมาณนี้โอเคได้ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับเราก็หมุน ล็อกเลยครับเอาให้แน่นเลยครับ ครับ จะประมาณนี้ โอเคเสร็จแล้วก็ปั่นไปเลยนะครับ
มีคนชมว่าสวยด้วยนะรถคันเนี้ย
ใช่ไหมครับ อ๋อ สวัสดีครับอยู่กับร้านจิระพาณิชย์ไบค์กันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับลูกค้าหลังจากที่ได้รับจักรยานในช่องทางออนไลน์แล้วก็จะมีแจกรางวัลให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับลูกค้าท่านแรกกันเลยว่าความรู้สึกเมื่อได้รับจักรยานแล้วเป็นยังไงต้องดูว่าเขาจะรับสายหรือเปล่านะครับ นานจังไม่รับหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ
อ๋อรับแล้วสวัสดีครับจากร้านจิระพาณิชย์จักรยานนะครับคุณสุพงษ์ทองหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
โอเคคุณลูกค้าทำการสั่งซื้อจักรยานแม่บ้าน OSAKA RIKKO XT นะครับผ่านทางช่องทางออนไลน์มาเนาะเป็นวงล้อเบอร์24ด้วยนะครับทำไมถึงเลือกเป็นรุ่นนี้อะครับ
ใช่ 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 ตัวเตี้ย
อ๋อ
<laughs>
ตัวเล็กใช่ไหมครับโอ้
อ่า
ตัวเล็กนี่สูงเท่าไหร่ครับ
145 46เอง <laughs> ป้าแก่แล้ว
ตัวเล็กน่ารักครับผม ยินดีที่ได้รู้จักนะครับครับผม
จ้า
ทำไมถึงเลือกเป็นรุ่นนี้นอกจากส่วนสูงของรถจักรยานที่มันเหมาะสมอะครับอ๋อ
คือขาเราต้องปั่นปั่นแล้วต้องให้ขาเรายืดเพราะว่าป้าปวดหัวเข่า
อืม ครับผม
ยืดให้ตรงแล้วมันจะหายถ้าขางอแล้วเนี่ยหมอเขาไม่ได้นำให้ขี่ไง
ครับ หมอแนะนำให้ออกกำลังกายโดยการปั่นจักรยานที่เหมาะสมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ๋อแล้วเวลาปั่นนี่ปั่นประมาณกี่กิโลครับวันหนึ่ง
เกือบ3 กิโล
เป็นยังไงบ้างครับเมื่อได้ใช้จักรยาน
โอ้โหสบายเลย
สบายเลยใช่ไหมครับ
มีคนชมว่าสวยด้วยนะรถคันเนี้ยเบาเลยขี่สบายเลย
อ๋อ อ๋อ อ๋อจักรยานสวยคนปั่นก็สวยอะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับ
<laughs> คนปั่นแก่แล้ว
ได้รับจักรยานแล้วเป็นไงบ้างครับประกอบยากไหมครับ
ก็ไม่ยากค่ะแต่ว่าข้างหน้าป้าว่ามันเหมือนกับว่าเวลาเราจอดตรงอย่างเงี้ยเหมือนหลวม
หมายถึงตะกร้าเหรอครับ
ไม่ใหม่คอ
อ๋อคอแฮนด์
คือป้าชอบให้แบบเวลาจอดมันก็จะตั้งตรง
หมายถึงว่าเวลาใส่ของแล้วคอแฮนด์มันไม่แน่นใช่ไหมครับ
ไม่ ใช่ใช่
คอแฮนด์ไม่แน่นอยากให้มันแน่นมากกว่านี้ใช่ไหมครับ
เหมือนเราอยากจะตั้งแข็งๆตรงๆใช่ไหมคะแต่มันก็ไปซ้ายมันฝาบ้างเงี้ยมันคือไม่ตรงไม่แข็งไง
ครับ โอเคได้ครับดังนั้นเดี๋ยวผมให้ทางพนักงานช่างโทรหาเนาะช่วยแก้ไขปัญหาตรงจุดนี้นะครับคุณสุแต่ประกอบเองเลยไม่ต้องโทรหาไม่ต้องขอคำแนะนำช่าง
จ้า โอ้ยทำเองเลยป้าทำเองอะสิ
โอเค เก่งมากเลยครับผม
ป้าก็ถอดทำเองอะเขาประกอบมาแล้ว 90% ไงป้าก็เลยทำได้
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากเลยครับบริการหลังการขายเป็นยังไงบ้างครับ5คะแนนให้กี่คะแนนดีครับ
จ้ะ จ้ะ ให้เต็มละค่ะก็ได้อยู่ค่ะ
อ๋อ ขอบคุณมากเลยนะครับคุณสุขครับผม
ค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
อ่ะสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับผม โอ้คุณสุน่ารักมากเลยนะครับถ้าใครไม่อยากจะพลาดของรางวัลแล้วก็การพูดคุยกันแบบนี้นะครับรอรับโทรศัพท์ไว้ได้เลยนะเดี๋ยวทางร้านโทรไปหานะครับสำหรับวันนี้ร้านจิระพนิชไบค์ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ก็โอเคค่ะตรงปกด้วย
สวัสดีครับอยู่กับร้านจิระพนิชไบค์นะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับลูกค้าที่ทำการสั่งซื้อจักรยานผ่านช่องทางออนไลน์กันเนาะแล้วก็หลังจากพูดคุยกันเสร็จปุ๊บก็จะมีของรางวัลแจกให้เล็กๆน้อยๆนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเลย ไม่รู้ว่าเขาจะรับโทรศัพท์หรือเปล่าอ่ะโอเครับแล้วสวัสดีครับจากร้านจิระพาณิชย์จักรยานนะครับ
ค่ะ
คุณลูกค้าชื่อว่าคุณสุมาลีนะครับผมทำการสั่งซื้อจักรยานแม่บ้าน OSAKA RIKKO 26 นิ้วสีน้ำเงินทราบว่าคุณลูกค้าสูงเท่าไหร่ครับ
166ค่ะ
อ๋อสูง166ใช่ไหมครับปั่นได้สบายเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะปรับเบาะขึ้นนิดนึงเพราะว่าเราเป็นตัวสูงเราก็ต้องสั่งสูงหน่อยตัว 24มันเล็กไป
อืม อ๋อ24เล็กไปก็เลยสั่งวงล้อเบอร์26มาเนาะจักรยานรุ่นนี้ชอบอะไรเป็นพิเศษไหมครับเมื่อได้รับสินค้าแล้ว
ก็มีที่ตินิดหน่อยคือล้อมันจะเล็กหน่อยมันซ้อนคนใหญ่ด้วยกันไม่ได้ถ้าซ้อนเด็กอาจได้อยู่อันนั้นก็ไม่มีที่ติค่ะก็โอเคทุกอย่างค่ะ
อ๋อ นอกจากล้อที่เป็นที่ติมันเล็กไปนิดนึงแล้วก็มีอะไรที่ชอบเป็นพิเศษไหมครับ
มันเบาดีนะแล้วก็ปั่นลื่นดีอ่ะ
ปั่นลื่นอะไรอย่างนี้ชอบแบบนี้เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะเบาด้วย
ครับผม อ๋อเบาด้วยนะครับได้รับจักรยานแล้วเป็นไงบ้างครับมีรอยถลอกมีรอยตำหนิตรงจุดไหนไหมครับ
ไม่มีค่ะโอเคทุกอย่างแต่เราต้องประกอบเองตรงที่ช่วงเบาะมันเฉยๆเพราะว่าประกอบมา 99%
ประกอบยากไหมครับ
ไม่ยากค่ะแฟนทำให้แป๊บเดียวเองมีเครื่องมือ
Good.
อ๋อ
แล้วก็ทำให้ได้ขี่ได้เดือนหนึ่งแล้ว
ครับผมปั่นได้เดือนหนึ่งแล้วเป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับ
ก็โอเคค่ะตรงปกด้วย
เหนื่อยไหมครับเวลาปั่น
ไม่เหนื่อยค่ะเพราะว่าทางไปนาเงี้ยมันก็ส่วนมากคือทุกวันนี้มันก็เทคอนกรีตหมด
ไม่เหนื่อย อ๋อวันหนึ่งปั่น2-3 กิโลถึงไหมครับ
2 กิโลค่ะไปกับเราออกกำลังกายไปในตัวด้วย
ครับผมดีมากเลยครับบริการของทางร้านแล้วก็สินค้าเนี่ยให้คะแนน5ดาวให้กี่ดาวดีครับ
5 ดาวเลยค่ะ
อ๋อขอบคุณมากเลยนะครับคุณสุมาลี
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับขอบคุณมากนะครับที่มาพูดคุยกันนะครับครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ โอเค คุณสุมาลีน่ารักมากเลยนะครับ ใครอยากได้ของรางวัลแล้วก็อยากจะเข้ามาพูดคุยกับทางร้านก็รอรับโทรศัพท์ไว้นะสำหรับวันนี้จิระพาณิชย์ไบค์ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ จักรยานแม่บ้านยอดฮิตของทางร้าน OSAKA RIKKO ที่ไม่มีเกียร์และ RIKKO XT ที่มีเกียร์วันนี้ออเดอร์ออกไปทั้งหมด 5 คัน เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเพราะรองรับการปั่นชิวๆในเมือง หรือจะปั่นขึ้นเนินหรือทำความเร็วก็ได้ ถ้าใครชอบปั่นชิวๆปั่นในเมือง หรือใช้ในชีวิตประจำวันเลือกเป็น OSAKA RIKKO นิ่นเลย ถ้าใครอยากได้จักรยานแม่บ้านที่ปั่นได้ทุกสถานการณ์ทดแรงเหนื่อยน้อยลง ขอแนะนำเป็น OSAKA RIKKO XT นี่เลยเพราะได้เกียร์มา 7 speed แถมได้มาเป็นชิมาโน่จากประเทศญี่ปุ่น ปรับเกียร์ได้ไหลลื่นแน่นอน ก่อนทำการจัดส่งจะมีพนักงานช่างทำการเช็คจักรยานทุกคัน คุณลูกค้าสามารถเลือกการประกอบได้ 2 แบบ แบบที่ 1 แบบ 85% ขั้นตอนยากๆ ทางร้านทำให้หมดแล้ว ตั้งซี่ลวด ตั้งเกียร์ ตั้งเบรก เหลือแต่ขั้นตอนง่ายๆ ให้คุณลูกค้าได้ทำเอง อย่างเช่น ใส่ตะกร้า ใส่ล้อหน้า ใส่แฮนด์ใส่เบาะ และใส่บันไดเท่านั้น ถ้าทำไม่เป็นจริงๆ ก็ทักแชทมาขอคลิปวิธีการประกอบกับทางแอดมินได้ และแบบที่ 2 การประกอบแบบ 99% จะเหลือแค่ใส่แฮนด์เท่านั้น คุณตา คุณยาย หรือคุณผู้หญิงที่ไม่เคยทำจักรยานหรือใช้เครื่องมือมาก่อน ก็สามารถทำได้แน่นอน และเมื่อได้รับจักรยานแล้วพบเจอปัญหาตรงจุดไหน ก็ทักมาพูดคุยกับทางแอดมินได้นะครับ มีบริการหลังการขายตลอดสำหรับวันนี้ทางร้านจิระพาณิชย์ไบค์ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ